คุณผู้ชมครับ วันนี้มีข่าวดีที่น่าภูมิใจและน่าตื่นเต้นมาฝากกัน เมื่อวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมา พลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของไทย ได้รับมอบเหรียญอันทรงเกียรติ Awards of the USSOCOM Medal จากผู้บัญชาการหน่วยปฏิบัติการพิเศษสหรัฐ ฟังไม่ผิดครับ เป็นการยกย่องผลงานอันโดดเด่นในการสนับสนุนภารกิจร่วมกันกับสหรัฐ พิธีมอบเหรียญนี้จัดขึ้นที่กองบัญชาการกองทัพไทยอย่างยิ่งใหญ่ มีท่านทูตสหรัฐ และผู้บังคับบัญชาระดับสูงของทั้งสองประเทศ มาร่วมเป็นสักขีพยานกันอย่างพร้อมเพรียงเลยทีเดียว หลังพิธีจบ ทั้งสองฝ่ายก็ได้พูดคุยกันต่อ เพื่อกระชับความร่วมมือให้แน่นแฟ้นขึ้นไปอีก โดยเฉพาะเรื่องการฝึกซ้อมร่วมกันเพื่อรับมือกับภัยคุกคามในปัจจุบัน รวมถึงการฝึกรับมือกับโดรนอย่างมีประสิทธิภาพด้วย ที่สำคัญไปกว่านั้น ผู้บัญชาการหน่วยปฏิบัติการพิเศษสหรัฐ ยังได้กล่าวแสดงความเสียใจและสดุดีทหารกล้าของเราด้วย นี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าไทยกับสหรัฐไม่ได้เป็นแค่พันธมิตร แต่เป็นเหมือนครอบครัวรบพิเศษ ที่พร้อมจะยืนเคียงข้างกันเสมอ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรบ้างครับกับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นแบบนี้ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม